ไปรับรู้ถึงคุณคุ้มนรกที่แท้จริง ไปตายซะอ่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 ะเฮ้ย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 วางไปไหนมาเนี่ยเฮ้ยเข้าทีละคนเดี๋ยวเราเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหมิงกับไอ้หยีซุ่มยิงเอาโอเคระหว่างนั้นเดี๋ยวเราแทงให้ก่อนแล้วถ้าเราตายถ้าเราตายต้องมีคนมาชุบเราก็คือหมิงถ้าหมิงมาละถ้าโดนอีกทีเราตายแน่แต่ถ้าเราฆ่ามันได้มันก็ตายเหมือนกันมาดิมาเฮ้ยในสุดจบแล้วสินะ โอ้ยกว่าจะจบเออเออ
โอ้ย
เออ
ลมอ่ะชุบหน่อย
ฮะฮะฮะล้มเหรอฮะบ้าอะไรก็สู้บีกันอยู่โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครว่าฉันตายแล้วฮะอะไรเฮ้ยเฮ้ยมา <coughs> ทำไมแกไม่ตายเมื่อกี้ฉันฟันแกไปแล้วนะเว้ยฉันใช้ท่าสะบั้นฟันคอแกไปแล้วจำได้เมื่อกี้จำได้เลยทำไมแกยังอยู่วะ <coughs> แกดูตัวเองสิจากเหลือสองตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะไรวะร้อยยี่สิบสามเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดตัวตัวกลับมาวะเฮ้ยค่าพลังงานก็ค่าพลังงานของดาบก็กลับมาด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าใช่แล้วฉันย้อนเวลากลับมาไงล่ะฮะย้อนเวลาแต่อยู่ในสถานที่เดิมไงเอาละแล้วก็เรื่องไอ้สองคนนั้นน่ะนะน้องสาวนายกับเพื่อนนายใช่ไหมเออเฮ้ยเฮ้ยเอ็งทำอะไรกับเพื่อนตูโอ้ก็แค่ย้อนเวลาไปตอนที่ล้มนิดหน่อยน่ะฮะเอ็งทำงั้นก็ได้เหรอเฮ้อจงเคารพแผ่นหลังของข้าซะเจ้าประเมินข้าต่ำไปแล้วเพราะข้าคือเทพไงล่ะและคนสุดท้ายที่จะโดนคือแกอืมแล้วทำไมไม่ให้ตูล้มไปด้วยเลยล่ะฮะถามจริงฮะสั่งให้น้องตูล้มให้เพื่อนตูล้มแล้วตัวโอ้ก็ฉันคิดว่าอยากจะให้คำหวังพวกแกสักนิดหนึ่งไงนะเอาไหมล่ะหรือไม่อยากเอาจะตัดใจยอมแพ้ตอนนี้เลยล่ะโอ้เจ้าไปเองก็มีหน้าใจดีเหมือนกันเนี่ยไอ้เทพเว้ยเด้ยเองก็มีท่าด้านใจดีเหมือนกันนั่นเองไงฮะยังให้โอกาสตูงั้นเหรอ ฉันก็แค่อยากมันสักหน่อยกันเองอ๋อแต่แกจะไม่เอาก็ได้นะจะไม่หาคู่ต่อสู้จะไม่หาคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่านายยังหาได้แถวนี้ก็มีเยอะแยะโอ้โหเองจะบอกว่าความสามารถการต่อสู้อย่างตัวนี้เออแบบเป็นแค่ผักปลาแค่เดินไปเดินมาก็หาเจอแค่นั้นใช่ไหมโอ้คนที่เก่งกว่านายแถวนี้มีเยอะแยะเดินไปเดินมาก็หาเจอแล้วโอ้พูดงี้ไม่น่าเอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ได้ก็ฉันเอาไปซ่อนแล้วล่ะเอาไอ้เปรตเอวลังต้องตัวซ่อนแล้วตัวชุบไงเนี่ยว่าฉันไม่ไงชุบไงฉันเอาไปซ่อน หืมแผนซ้อนแผนนั่นเองอะ ใช่แล้วไงล่ะฉันดักทางแกได้หมดแล้ว อ่ะงั้นก็มา ไม่ได้เย่ ได้ยินโยฝากทุกอย่างแผ่นหลังไอ้เลยอาจจะชนะไอ้เทพนี่มาเอง เฮ้ โอ้แม้แต่อยู่ต่อหน้าข้ายังไม่กลัวเลยเหรอ ถ้ารู้ว่าข้ามีความสามารถในการย้อนเวลาเนี่ย โอ้แม่มคิดว่าเองย้อนเวลาแล้วแบบไม่มีขีดจำกัดหรือไงเทพก็ต้องมีขีดจำกัดตัวเองบ้างเลยนะใช่ไหมทุกอย่างมันจะมีขีดจำกัดมันไม่ใช่น้อยๆอยู่แล้วพวกมา เอาไหมล่ะอันจะเอาแกจนกว่าเองจะหมดขีดจำกัดเองเลยมา มา โอ้แต่ว่าถ้าแกตายแล้วก็ ก็ไม่มีใครมาชุบนายแล้วนะก็จะตายไปทั้งสามคนเลยนะ รอความตายซะเถอะ มันก็ดีกว่าฉันปล่อยให้ตัวเองล้มแล้วก็ไม่สู้กับแอแกเลยแล้วกันมาปองหัวทันทีโอเคเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคไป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  ไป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 วิ่งได้วิ่งได้วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกไปโอเคมา โอเคโอเค โอเคเลือดใจเย็นใจเย็นเย็นไหมพ่อหนุ่มเย็นไหมพ่อหนุ่มมาเหลือแค่ตัวสองคนกับเองอ่ะอืมโอเคไม่โดนอื้อโอ้เบดเลย อันนี้หมอให้เลยปะเนี่ย อื้อ ป่าเอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นไง อ๋อนี่ยกเวลาอาหารหมอกลับมาด้วยแจมมีแจม เตรียมจะตายเลยเทพเวนมา ใครกันเนี่ยจะตาย คิดดูดีนะ อ้าวอ้าวพูดนี้เหรอมา มาฮึบ มาตัวนี้ความเร็วเทพมา มาความเร็วไอ้มาแล้ว ฮึบโอ้โหเอาละเอาละเอาละเอาดิเอาดิมายัดอาหารมาดิ มา ฮึบ มาแกต้องมีจุดอ่อนสักที่นะ เทพบ้านไหนมันไม่มีจุดอ่อนมันต้องมี เทพคือคำว่าสมบูรณ์แบบแกไม่เข้าใจเลย มาฟันไม่โดนเลยวะเร็วจนฟันไม่โดนอือ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งออกป่าจะตาย มามาจะเอาเพื่อนตูกับน้องตูกลับคืนมาอือ จุดอ่อนอ่าจุดอ่อนเรามีสักที่แหละจุดอ่อนนะ ป่าเอ้ยจนมุมได้แค่นี้เหรอก็ต้องมีตั้งหลักกันป้างเป้า เฮ้ยเทพกับมนุษย์มันสมมากที่ไหน มาหาชุดใหม่มาแล้วมา มาทีพรีต เอาละฉันก็จะสู้อยู่กว่าอาหารแกจะหมดเลยแล้วกัน ดูสินายจะมีน้ำยาสักแค่ไหนกันนะไอ้พวกเจ้ามนุษย์งอกง่อยเอ้ย กูไม่ หลบซิกแซก มาดิมาดิมาดิเออนี่หลบเอออย่างเงี้ยหลบสองลูกติดโอ้ย เบรเลย โอ้ หลบลูกกระสุนฉันได้ทั้งสองลูกติดต่อกันเลยเหรอ โอ้ไม่เลวนะแกเนี่ย กับพัฒนาขึ้นแล้วไงสู้แกเราไปสองแล้วเนี่ย มาดิ ซิกแซกอือไปไปไป กิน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  โห ไอ้แมลงหวี่แมลงวันแกนี่มันน่ารำคาญจริงเลยนะ เห็นเลือดน้อยๆแล้วขัดใจเลย ไปโอ้โหโอ้โห โอ้ที่ล่ะเสียงดังจังเลยนะ ไม่นี่ก็เองก็เองก็พูดตลอดเวลาเนาะเหมือนเออ มาดิโอ้โหไม่เออโอ้ไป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 โอ้โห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 อาหารหมดรัวเลยเส้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ไปเลยเออ เออมา มา ฮึบ โอเคไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งโอ้โหโอ้โห อือหือ บ้าเอ้ยเหลือสามอัน มาดิมาดิ เอ้ยมาดิมาดิเออ มาดิเออ โอ้ย เฮ้ย ไปไป มามาเลยน้องโอ้ยใครกันแน่น้องนะไอ้พวกงอกง่อยงอกง่อยเหรอลบอืมใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วไม่ถึงแกนั่นเหรอไม่ถึงเองอะพวกดูเลือดตัวเองก่อนไหม เฮ้ย เอาดิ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 มาดิมาดิ แล้ว ยัดเข้าไปอันสุดท้าย เอาละ ไอ้ซอนจะเป็นอะไรไป เฮ้ยเยอะ โอ้ โอ้ ไม่เหลืออาหารเหลือแค่ไก่แมวนี่ โอ้ เฮ้ยผมรู้ต่ำต้อยเอ้ย พูดกี่ครั้งถึงจะเข้าใจเนี่ย ฮะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะสามารถย้อนเวลากลับมาได้ไม่สิ เรียกว่าคืนชีพยังได้ แกมันแค่มนุษย์งอกง่อย ฉันพูดไปแล้วใช่ไหมว่าฉันสามารถคืนชีพได้นะพูดเท่าไรแกถึงจะเข้าใจกันนะโอ้ย ก็บอกแล้วไงเองจะฟื้นชีพอีกรอบ ตัวจะตบเองลงไปอยู่ในนรก โอ้ เจ้าเทพยังฆ่าลงนรกงั้นเหรอคิดว่าทำลายกันลองดูสิ รอบที่สามแล้วนะเนี่ย ฉันยังชิวๆเลยนะ หาได้เสมอ ฟื้นชีพอีกสักร้อยรอบยังได้ตอนนี้ โอ้โหมาทำเป็นแอคไม่ต้องเลยมานี่ อ่าแต่ว่านะนายไม่เหลืออาหารแล้วนี่ อือหือโอ้โห ไปไหน ตัวสักสักสองสามดอกก็ตายละมั้ง skill หลบของแกยังมีกำลังเหลือหลบพอไหมล่ะตอนนี้น่ะ โอ้โห ฟันฉันยังฟันไม่โดนกะความเร็วตัวเองก็ยังไม่ได้ ไปโดนแล้วไงโอ้ย โอ้ โห เอาละฉันยังออมไม่นายเลยเนี่ย เอาละไอ้ขี้ขลาดเอ้ยพร้อมเมื่อไหร่ก็เดินเข้ามาโอ้โห ทำเป็นแอคล้อเลือดตุลีกันเถอะ เอ็งก็ได้แค่หนังล้อเลือดลีแหละไอ้มนุษย์งอกง่อยเอ้ย อ้าวอ้าวพูดงี้ฮึบจุ๊บลบ skill ฮึบเออนี่โอ้ บ้าเฮ้ยโอ้เกือบโดนแล้วเมื่อกี้เฉียดเฉียดเฉียดแค่เฉียด โอ้ยสูบแกมันน่าเบื่อจริงๆเลย เออจะน่าเบื่อน่าขำดีเนี่ยฮะวิ่งตีแล้วออกไปรีเลือดวิ่งตีแล้วออกไปรีเลือด เฮ้ยขำจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใครเป็นไผมานี่อืม อิโอเคโดนหนึ่งโดนหนึ่งโอ้ยโอ้ยแกก็โดนหนึ่งเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย รอเลือดแกรีกันดีไม่ได้ โอ้ยบ้าเอ้ยแต่เมื่อกี้เพิ่งกินไก่ไปปั๊บยังอยู่ปั๊บยังอยู่อีกได้แค่เจ็ดนาทีต้องยืนไว้ โอ้แต่วิ่งรีเลือดวะเนี่ยเอาเดี๋ยว แล้วปั๊บกูหายไปแล้ววะ เห็นว่ามันน่ารำคาญนะฉันเลยรับฉันเลยลบมันออกไปแล้วสู้แค่นี้ยังไม่ยุติธรรมพอเหรอสู้ลูกผู้ชายเหรอ หลบเอ้ยไอ้บ้าอะ แค่ครั้งเดียว รีเลือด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  สภาพแกดูไม่ได้เนี่ยไอ้หนู แกก็ดูไม่ได้เหมือนกันแหละดูดูเลือดบนหัวแกก่อน แน่ น้อยเดียวเลยใช่ไหม หนีทำไมอ่ะ ฉันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอก็โอ้โหอย่าตามมันดิ โอ้โห เอาสิจะเข้ามาก็เข้ามาเลยไม่งั้นฉันจะเข้าไปหานายเองนะโอ้โห อ๋อ แมวเอ้ย เอาละเลือดฉันแค่นี้เองเอาละนายจะลุ้นไหมล่ะ ผ่าทางตันชิบกุยละ นายจะลองลุ้นดูไหมล่ะ ถ้านายตีฉันอีกแค่ทีเดียว ฉันก็จะตายแล้วนะ แล้วนายจะลองลุ้นดูไหมล่ะว่า ถ้านายตีถ้านายฆ่าฉันครั้งนี้แล้วฉันจะฟื้นชีพได้อีกไหม อีแมวดูจากน้ำเสียงเองก็น่าจะใช่นะ แต่แกตีฉันอีกครั้งเดียวฉันไม่ตายหรอกนะบอกให้ งั้นเหรอเอาดีนะ อ่ะเอาดีดิ มาไหมล่ะ ก็มาสิ อึ๊ก บายเฮ้ย มีอะไรจะสั่งเสียไหมหนู <coughs> เอ้ย เองฟื้นชีพได้กี่ครั้งฮะ ถามจริง โห จะฟื้นชีพอีกกี่ครั้งเหรอก็บอกแล้วไงว่าฟื้นชีพสักร้อยครั้งที่จะสบายสบาย หันหลังศัตรูงี้ ประมาทนะพวก เออ เอาละแต่ไหนๆก็ไหนแล้วแกก็จะตายแล้วฉันก็ขอรับฟังคำเสียของแกก่อนละกันก่อนที่แกจะตายถือว่าฉันให้เกียรตินายแล้วนะฉันจะจดจำคำสั่งเสียนายไปชั่วชีวิตเลย นายล่ะบอกมาสิคำสั่งเสียของนาย เออคำเสียงอ้ายล่ะฮะคำเสียงอ้ายคือ น่า ไอวินเฮ้ยจะเป็นมนุษย์ที่โง่เขลาจริงไอ้ไอ้ไปไป งับงับช่างเป็นมนุษย์ที่อวดดีโอ้โห จงตายอย่างสงบซะเถอะ ไอ้เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลาเอ้ย คำก็โง่เขลาสองคำก็โง่เขลา
ไม่นะไอ้โจ